หลายกระแสค่ะบอกว่าพัฒนาการของเทคโนโลยีมันน่ากลัว เอ ไอ เนี่ยเริ่มจะมีทักษะเพิ่มขึ้นหลายแขนง ไม่ว่าจะขับรถเขียนงานอ่านข่าวตัดต่อจัดตารางการท่องเที่ยวจนหลายคนกลัวว่า เอ ไอ มันจะมาแย่งงานเราจนสุดท้ายไม่เหลือตลาดแรงงานที่เป็นมนุษย์เลย อะไรมันจะโหดเบอร์นั้น แต่ก็มีนักวิชาการหลายท่านนะคะ ทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศเลย ออกมาแก้ต่างว่ามันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ ถึงเทคโนโลยีจะพัฒนาไปไกลแค่ไหนแต่ เอ ไอ ไม่มีทางแย่งงานเราได้ถ้าเราปรับตัว อีกหนึ่งในหลายทักษะที่ช่วยให้เราปรับตัวในยุคนี้นะคะ ก็คือ Prompt Engineering Skill ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีคำว่า Engineer แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับความรู้ทางวิศวกรรมแต่อย่างใด แต่มันเป็นยังไงล่ะ วันนี้ Trend Tip Talk เรื่องดีต่อใจที่คัดมาให้คุณโดยออมสุพนิดานะคะนำเรื่องนี้มาฝากกันค่ะ จะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ เจ้า Prompt Engineering Skill นะคะก็แบ่งออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน อย่างกลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มที่เราสามารถที่จะพัฒนางาน เอ ไอ มาใช้เอื้อประโยชน์ในงานของเราได้ กับกลุ่มที่ สอง ก็คือกลุ่มของการที่เราจะตรวจจับ เอ ไอ ได้เป็นว่างานนี้มันใช้ เอ ไอ นะ ตัวอย่างเช่น นักศึกษาใช้ ChatGPT มาเขียนงาน paper ส่งอาจารย์ อันนี้ไม่ถือว่าเป็น Prompt Engineering Skill นะคะ อันนี้ถือว่าโกง แต่ถ้าอาจารย์ตรวจจับได้ว่านักศึกษาใช้ ChatGPT เขียนมาส่ง ด้วยการประเมินการเขียนคำนำเนื้อเรื่องสรุปด้วยภาษาคอมพิวเตอร์สุดๆ อันนี้ถือว่าอาจารย์คนนั้นเนี่ยมี Prompt Engineering Skill นั่นเองค่ะ กรณีนี้เนี่ยสิ่งที่นักศึกษาควรทำถ้าอยากมี Prompt Engineering Skill ก็คือการตั้งหัวข้องานของตัวเอง แล้วให้ ChatGPT ช่วย list หัวข้อย่อยออกมา เพื่อให้เห็นเป็นไอเดีย แล้วอาจจะเติมข้อนั้นนิดข้อนี้หน่อยขมวดรวมกันแล้วเริ่มหาข้อมูลตามหัวข้อที่ถูก list ออกมาตามปกติ แบบนี้เนี่ยถือว่าใช้ เอ ไอ เติมเต็มงานของเราอย่างถูกต้องค่ะ การ list หัวข้อแบบนี้นะคะยัง support การทำงานของกลุ่ม Influencer ด้วยนะคะ ในการคิดคอนเทนต์นั่นเองค่ะ หรือแม้กระทั่งการตรวจจับเทคโนโลยี Deepfake ซึ่งเป็นเทคนิคการปลอมแปลงข้อมูลด้วย เอ ไอ ผ่านการประมวลผลข้อมูลการเคลื่อนไหวทางกายภาพ ลักษณะใบหน้าหรือแม้กระทั่งเสียงนะคะ ถ้าเรามีวิจารณญาณตรงนี้มีทักษะที่จะแยกแยะความแตกต่างระหว่างของจริงของปลอมได้ในเบื้องต้น ก็ถือว่ามี Prompt Engineering Skill แล้วค่ะ รองศาสตราจารย์ดรธีรณีอัจลากุล ผอ.สถาบันข้อมูลขนาดใหญ่บอกกับเรานะคะว่าใน Workforce ฟันเฟืองของการทำงานในปัจจุบันถ้าใช้ เอ ไอ งานจะไวกว่าเดิมถึง สิบ เท่า นอกจากนี้นะคะยังใช้คนน้อยลงในการทำงานจ็อบเดิมด้วย ใช่แล้วค่ะ ใช้คนน้อยลงมันก็จริง แต่ทุกคนเดากันออกไหมคะว่าใครจะเป็นผู้อยู่รอดในสถานการณ์นี้ ก็คนที่ใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือในการทำงานเป็นนั่นเองค่ะ คำถามก็คือมันยากหรือเปล่า มันซับซ้อนไหม ถ้าใช้งาน เอ ไอ ไม่เป็นเลย จะอยู่ได้หรือเปล่า มันก็มียุคหนึ่งนะคะ ที่คนส่วนใหญ่ก็ใช้งาน Google Search ไม่เป็นเหมือนกัน แต่สุดท้ายทุกคนก็ทำไมคะ ปรับตัวได้ แล้วก็ใช้งานการ Search Google ได้อย่างคล่องแคล่ว นี่ก็เหมือนกันค่ะ ทุกคนก็จะใช้งาน เอ ไอ ได้อย่างคล่องแคล่วในอนาคตนั่นเอง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ การเพิ่มเติมทักษะและขีดความสามารถในการแข่งขันตรงนี้ก็จะสอดรับกับนโยบาย Ignite Thailand ของรัฐบาลในการเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัล หรือว่า Digital Economy Hub และก็ตั้งเป้าดึงอุตสาหกรรมแห่งอนาคตมาขยายธุรกิจในไทย โดยเฉพาะเทคโนโลยีขั้นสูง ทั้งการลงทุนโรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์ การตั้งศูนย์ Data Center รองรับเทคโนโลยี Cloud Computing และการวิจัยการนำปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI มาใช้ประโยชน์ในไทยนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Trend Tips Talk เรื่องดีต่อใจที่คัดมาให้คุณ โดยออมสุพนิดาจันมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ